วันนี้จะพาเข้าครัวไปดูแม่ทำเมนูรสละมุนหอมกะทิกลมกล่อม
น้ำซุปเปรี้ยวเค็มหวานหอมข่าใบมะกรูด
เมนูต้มข่าทะเลค่ะ
เริ่มด้วยตั้งหม้อใส่หางกะทิ
แล้วตามด้วยรากผักชีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมพริกขี้หนูบุบและข่าอ่อน
ต้มจนทุกอย่างมีกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วครัว
ปรุงรสด้วยเกลือน้ำปลาผงนัวน้ำตาลทรายและเพิ่มความจี๊ดจ๊าดด้วยน้ำมะนาว
น้ำ คนให้เข้ากันใส่เห็ดหูหนูขาวตามลงไป
ตามด้วยมะเขือเทศ
คนสักนิดชิมสักหน่อยให้ออกเปรี้ยวนำเค็มหวานตาม
ใส่กุ้งและปลาหมึกลงไป
แล้วปิดฝาไว้
ต้มให้สุกกำลังดีไม่ต้องต้มนานมากนะคะ เนื้อจะได้นุ่มๆ
พอทุกอย่างสุกก็เพิ่มความแซ่บด้วยพริกแห้งคั่วหอมๆและพริกขี้หนู
เติมความเข้มข้นมันนัวด้วยหัวกะทิแบบจุกๆลงไป
เพิ่มความหอมด้วยผักชีฝรั่ง
แล้วคนเบาๆกลิ่นนี่หอมเกินห้ามใจ
ตักเสิร์ฟใส่ถ้วยร้อนๆกะทิละมุน
หอม ซดน้ำซุปเปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆได้ข้าวสวยร้อนๆ
บอกเลยว่าอร่อยจนหุบยิ้มไม่ลงเลยค่ะ